วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาเป็นประธานในการฝึกอบรมหลักสูตรการปรับระดับพื้นที่การปลูกพืชหมุนเวียนด้วยระบบเลเซอร์นะครับหรือที่เราเรียกว่านะครับ Laser Land Leveling นะครับ แอล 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 นะครับเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะครับที่มาช่วยในขั้นตอนในการเตรียมดินนะครับเห็นชัดเรื่องของการ รักษาระดับน้ำครับเพื่อป้องกันนะครับในการกำจัดศัตรูพืชนะครับการกำจัดวัชพืชนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการปรับระดับดินเพื่อให้มีความสม่ำเสมอในพื้นที่นาหรือพื้นที่การเกษตรนะครับที่มีความสำคัญนะครับ ทำให้พืชเจริญเติบโตได้อย่างสม่ำเสมอนะครับขอขอให้การจัดงานในครั้งนี้นะครับเป็นด้วยความเรียบร้อยและขอทุกท่านประสบแต่ความโชคดีตลอดไปก็ขอบคุณครับผม
สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากพวกเราไปก็คือว่าการทำเกษตรแบบนี้มันอาจจะไม่ง่ายในในขั้นตอนแรกในการที่เราแรกเริ่มทำเหมือนที่เราทำมาเมื่อก่อน มันจะมีขั้นตอนยุ่งยากนิดหนึ่งแต่ว่าผลตอบแทนมันคุ้มค่า เราจะเราต้องผ่านช่วงที่เราคิดว่ามันยากไปให้ได้พอเราชินกับมันมันก็จะง่ายละแล้วมันจะมีความสุขและที่สำคัญเราจะปลอดภัย ก็อยากฝากทางผู้แทนหรือผู้ที่มาร่วมกิจกรรมรวมทั้งแขกผู้มีเกียรติทุกท่านว่าเสน่ห์เวียงป่าเป้ามีตั้งแต่วัฒนธรรมวิถีชีวิตอาหารอากาศ ป่าแหล่งน้ำผู้คน ครบถ้วนสมบูรณ์คิดว่าพัฒนาได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางทีมงานแล้วก็ยินดีต้อนรับทีมงานและเป็นเกียรติที่ ทีมงานได้ มา พัฒนาเกษตรกรของเวียงป่าเป้าให้เป็นเกษตรกรที่ มีศักยภาพในการผลิตพืชนะครับที่ตรงกับความต้องการตลาดและอย่างน้อยๆทำให้วิถีชีวิตของพี่น้องเวียงป่าเป้าดีขึ้นเรื่อยๆวันนี้ขอบคุณท่านมากและยินดีต้อนรับทุกท่านเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
ผมในฐานะผู้แทนขององค์การระหว่างประเทศของเยอรมันนะครับแล้วก็ขอเรียนท่านทราบว่า ทางองค์การระหว่างประเทศเยอรมันหรือเรียกย่อๆว่า จี ไอ แซด นะครับ ก็เป็นองค์กรที่ไม่หวังผลประโยชน์นะครับแต่มาส่งเสริมเทคโนโลยี ซึ่งโครงการนี้ครับขณะนี้เรียกว่าโครงการห่วงโซ่อุปทานข้าว มีการปลูกข้าวแล้วก็มีการปลูกมันฝรั่ง นะฮะแล้วก็อีกพืชอื่นตามที่ชาวบ้านต้องการ จุดนี้ครับที่ปรับระดับนี้ก็จะปลูกถั่วแระ เป็นพืชที่สามหรือบางที่ก็จะปลูกข้าวโพดนะฮะซึ่งเป็นรายได้หมุนเวียนตลอดเวลา ก็ขอเรียนท่านนายอำเภอว่าในการพัฒนาเกษตรกรมันเป็นหัวใจนะครับของทุกคนที่จะ เป็นหัวใจของการพัฒนาประเทศชาตินะครับก็ต้องขอขอบคุณนายอำเภอมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อย่างที่ทราบครับว่าในส่วนของพื้นที่เวียงป่าเป้าเราเนี่ยบริษัทเป๊ปซี่โคลาเราได้เข้ามาพัฒนาในเรื่องของเกษตรกรรมเรื่องการปลูกมันฝรั่ง โดยปัจจุบันนี้ในส่วนของพื้นที่เวียงป่าเป้าเราเนี่ยครับมีพื้นที่เพาะปลูกอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ มีเกษตรกรอยู่ประมาณ สามร้อย รายด้วยการที่ทำมันฝรั่งกับเรา เราจึงร่วมมือกับ จี ไอ แซด ในการเข้ามาพัฒนาเกษตรกรของผู้ปลูกมันฝรั่งให้ดียิ่งขึ้น โดยปัจจุบันนี้เรามีเทคโนโลยีระบบน้ำหยดนะครับ ซึ่งสามารถเพิ่มผลผลิตได้จากปกติอยู่ที่ประมาณ สอง ตันหรือ สาม ตันเนี่ยเป็น ห้า ตัน หก ตันนะครับ เราจะพัฒนาเกษตรกรต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เราเชื่ออย่างหนึ่งว่าเกษตรกรรมจะดีได้ก็ต่อเมื่อดินดีน้ำดีแล้วก็เกษตรกรดี สิ่งที่จะช่วยทำให้เกษตรกรเกิดความยั่งยืนก็คือหนึ่งดินและน้ำนะครับผม ถ้าเกิดดินดีน้ำดีเกษตรกรก็จะมีพื้นที่ที่ดี แล้วก็สร้างรายได้ให้กับในส่วนของตัวเกษตรต่อไปนะครับ ซึ่งก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับเวียงป่าเป้าก็คือจะอยู่ร่วมกับทางเป๊ปซี่โคแล้วก็พัฒนาในเรื่องของการเกษตรให้ยั่งยืนตลอดไป ก็ขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรและทุกท่านที่มาขอบคุณมากเลยครับ